เกมพลิกแบบชนิดที่เรียกว่าหน้าแหกกลางสี่แยก ฝ่ายกัมพูชาที่เคยตีโพยตีพาย ออกมาโวยวายว่าจะฟ้องไทยเรื่องทุ่นระเบิด แถมยังอ้างว่ามีหลักฐานเต็มไม้เต็มมือ สุดท้ายกลับต้องมาจนมุมเพราะปากของตัวเอง มันเกิดอะไรขึ้น ก็ผู้อำนวยการศูนย์เก็บกู้ทุ่นระเบิดของเขมรหรือนายเฮงรัตนา ดันหลุดปากสารภาพออกมาเองเต็มๆว่า จุดที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดน่ะ มันอยู่ในดินแดนไทย ไม่ใช่ฝั่งเขมร นี่คือการยอมรับซึ่งหน้าว่าแผ่นดินตรงนั้นเป็นของเรา แล้วยังไงต่อ เขาก็อ้างมาตรา 5 ของอนุสัญญาออตตาวาบอกว่าเจ้าของพื้นที่ต้องรับผิดชอบไงครับ โอ้โห นี่มันเข้าตัวเต็มๆ กลายเป็นว่าเขากำลังยืนยันด้วยปากตัวเองว่ามีการลักลอบข้ามแดนเข้ามาวางระเบิดในอธิปไตยของไทยอย่างอุกอาจ แล้วในฝั่งไทยครับ แน่นอนว่าฝ่ายไทยไม่ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดลอยไป กองทัพบกออกมาสวนหมัดกลับทันทีชนิดที่ไม่ต้องตั้งการ์ดคุณวาสนานาน่วม นักข่าวสายทหารตัวจริง ถึงกับฟาดแรงๆว่า นี่มันคือสันดานถาวรของเขมร แล้วเรามีอะไรไปตบหน้าพวกเขาบ้าง 1. ระเบิดที่เจอคือรุ่น PMN2 ของรัสเซีย ซึ่งกองทัพไทยไม่เคยมีอยู่ในครอบครอง 2. คลิปที่เขมรอ้างว่าเป็นหลักฐานว่าทหารไทยวางระเบิด พอดูจริงๆ อ้าว กลายเป็นภาพตอนหน่วยเราฝึกซ้อมเก็บกู้ระเบิด นี่มันต้มตุ๋นกันชัดๆ แล้วที่มันตลกร้ายไปกว่านั้นคืออะไร คือความสับสนของข้อมูลฝั่งเขาเอง วันเดียวกันแท้ๆ โฆษกกระทรวงกลาโหมเขมร บอกว่าทหารไทยไปเหยียบระเบิดที่จังหวัดพระวิหาร สรุปจะเอาที่ไหนกันแน่ ข้อมูลมั่วซั่วขนาดนี้ มันฟ้องชัดๆว่าพยายามจะบิดเบือนจนพลาดเอง ทีนี้มาถึงเรื่องที่เขาชอบท้าทายนักหนา เรื่องศาลโลก ดูเหมือนจะอยากไปมากแต่โง่ของจริง เพราะคุณกรกฤตดิษฐ์นักเขียนด้านประวัติศาสตร์ ออกมาให้ความรู้แบบตบกระบาลดัง ๆ ว่า อะไรครับ คดีวางระเบิดสังหารบุคคลที่เป็นอาชญากรรมสงคราม เขาไม่ได้ไปฟ้องกันที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ แต่เขาต้องไปเจอกันที่ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ต่างหาก เพราะการกระทำแบบนี้มันคืออาชญากรรมสงคราม ซึ่งถ้าผิดจริง โทษของมันไม่ใช่แค่การจ่ายค่าเสียหาย แต่คือการเข้าคุกสถานเดียว อยากไปนักเชมิศาลโลกน่ะ จัดให้แต่ไปในฐานะจำเลยนะ คุณกรกฤตเปรียบเปรยบาปเจ็บแสบว่าเขมรกำลังจะกลายเป็นประเทศหมาที่มีระเบิดของตัวเอง แต่กลับเอามาใช้เล่นงานเพื่อนบ้านในยามสันติ แล้วตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ แถมยังบอกอีกว่าถ้าไทยกล้าจริง ให้ฟ้องตระกูลฮุนเรื่องค้ามนุษย์กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยซ้ำเพราะมันเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเหมือนกัน และแน่นอนครับ หลังจากที่เขมรสารภาพออกมาเองแบบนั้น มันก็เหมือนเปิดประตูให้รัฐบาลไทยเดินเครื่องเต็มสูบ กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการอย่างเด็ดขาดทันทีว่า การกระทำนี้คือการละเมิดอธิปไตยอย่างร้ายแรง และกระทบความมั่นคงของไทยโดยตรง แถลงการยังย้ำชัดว่า ทุ่นระเบิดที่พบไม่เคยมีในคลังอาวุธของเรา และนี่คือการวางกับดักสังหารโดยเจตนา ไทยจะใช้ทุกกลไกภายใต้สนธิสัญญาออตตาวาและจะยกระดับเรื่องนี้ในทุกเวที ไม่หมดแค่นั้น ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติของเราก็ซัดกลับแบบไม่ไว้หน้า ระบุว่านี่คือการจงใจสร้างความสูญเสียอย่างเลือดเย็น และที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ ฝ่ายเขมรยังมีพฤติกรรมขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยมาโดยตลอด มันเกินไปมากแล้ว เกมนี้มันจบแล้วครับ เขมรจนมุมด้วยคำพูดของตัวเอง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็มัดตัวแน่นหนา จากนี้ไปไม่ใช่เรื่องของการเจรจาอีกแล้ว แต่มันคือการลากคนผิดมารับโทษตามกฎหมายระหว่างประเทศ เขมรจะปัดความรับผิดชอบไม่ได้อีกต่อไป และไทยพร้อมจะลากเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีสหประชาชาติ เพื่อให้ทั่วโลกได้เห็นธาตุแท้ของพวกเขา และถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกการไล่บี้ที่ดุเดือด และเจาะลึกทุกประเด็นร้อนแบบนี้ กดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวสำคัญสำหรับวันนี้สวัสดีครับ